บ้างอะไรมาเนี่ยพี่อัปเกรดอะไรบ้าง
สวัสดีครับ เราก็มาถึงอู ช่างยุธหนองโพนะครับเรียบร้อย นี่เจ้าก้านกล้วยเสร็จแล้ว เห็น แวบๆหลังเครื่องมือ หลังเครื่องมือออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับไหนลองระบบรีโมทให้ดูหน่อย ให้พี่ยุทธเป็นคนลองผมก็จะเป็นคนเนี่ยอัดคลิปแล้วก็ดู เพราะว่า พี่ยุทธเป็นคนทำ <laughs> ได้ย้าย control ลงมาข้างล่างไหมพี่ยุทธ
ย้ายครับ
อ๋อโอเคไปไปดูระบบกันครับ
เดี๋ยวให้ฟังพอดี มา อยู่นี่ control อยู่นี่
นี่ครับช่องเอฟ
ระบบใหม่
บี เอ็น ทีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเราไปดูพร้อมกันแอดไป
พี่ท็อปมาเนี่ยหมดค่าแก๊สไปเท่าไหร่
ค่าแก๊สเหรอ
ใช่
เอ่อแก๊สเนี่ยแปดร้อยมันวิ่งได้สี่ร้อยยี่สิบโล
โอ้
โอ้ยน่าจะน่าจะพันอ่ะน่าเป็นพันอยู่
อืมประหยัด
พันด้วย
ถือว่าประหยัด
ฮะ
ค่าน้ำมันพี่เท่าไหร่ค่าน้ำมันอย่างคันตู้เนี่ยขาดเท่าไหร่
โอ้โหมันน้ำมันสามพันละมั้ง
โอ้โห
ถ้าไอ้นี่ก็ห้าพันละมั้งเนี่ยไปกลับ
ราคาไปกลับ ประหยัดมากเลยครับ
อืมประหยัดประหยัดอยู่
ประหยัดจริงเครื่องพันหกเลย
<laughs> พูดกระแทกหรือเปล่าประหยัด
จริงแต่ประหยัดจริงนะ
ฮะ
ถือว่าประหยัดนะเพราะว่านี่พี่แบกของเก่งมาด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่มันหนักมันหนัก พี่ไปเปลี่ยนแม็กใหม่ไปดูดิ
เหรอ
ไปดูได้เข้าตาไหม เปลี่ยนแม็กบรรทุกมา
อ๋อ
ไม่หมื่นหกอะแอดแพงหรือถูกถามท่านผู้ชมหน่อย
พร้อมอย่างใช่ไหม
ใช่มันเป็นแม็กกระบะวีโก้บรรทุกอ่ะห้าน็อต
รอนะ
กว่าจะหาได้
เหรอ อะไรเนี่ย
รีวิวขายหน่อยแอดแสนหนึ่งคันเนี้ย
เก้าห้าหกห้าจุดห้าอันไหนพี่แสน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งพี่ไปเปลี่ยนแม็กมาแล้วแสนหนึ่งที่แรกว่าจะขายเจ็ดหมื่นห้าไปเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อขายรถแสนหนึ่ง
ใช่พร้อมทะเบียนเลย เบนซินแก๊ส
ราคานี้มีตี้แถวไหม
มีมีมี อ่า อ่าอะไรนะมหาเทวีเจ้า <laughs> อยู่แถวบ้านเองเลย
เครื่องพันหกนะครับราคาแสนหนึ่ง
อันนี้ผมซื้อหัวมาใหม่พี่ยุทธ ว่าจะเอาไปใส่รถเคนที่บ้านแต่ถ้ามีใครซื้อก็ขายนะฮะ
แสนหนึ่งพร้อมกันนี้เลย แสนหนึ่งพร้อมนี่เลย
ไม่ใช่หัวเนี่ยได้มาเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
ถ้าใครให้สักแสนหนึ่งหมื่นก็ขายแล้ว
โอ้ได้ได้ชนชุบด้วยเนี่ย
ครับได้กันชนแท้ด้วยนะ เป็นหมื่นนะ
แท้ด้วย
สวยอยู่ครับอันนี้
เอาไปส่งไหน
ของพี่ซื้อไปเองว่าจะไปใส่รถเคนคันที่บ้าน เปลี่ยนหัวร้อยสิบห้าออกเอานี้ใส่ เน่เน่เน่แอดมาดูนี่มาสนใจนี่ของเรานี่ control นี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ยุทธ เออใช้ไม่ได้นี่ control นี่ใช้ไม่ได้ที่เอามารอบแรก
อันนี้ปั๊มเก่า
อันนี้ปั๊มเก่าไม่แรง อันนี้ control เอามานี่ใช้ไม่ได้
ใส่แล้วเก่า
นี่พี่ยุทธก็แปลงมาไว้ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ที่เอามาใหม่ล่าสุดถ้า
control ไฟฟ้า
ถ้าเกิดว่า ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ก็
เหรออ๋อ
โยกโยกโยกเอา
ของโยกนะ เป็นรีโมทอ่าเป็นรีโมทใช่ไหมฟ้าเรียกเป็นรีโมท
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะก็แค่เอานี่ออก นี่
อ๋อที่แรกเป็นลังอ่าเป็นลังเครื่องมือ
อ่าเป็นรังเครื่องมือ มันไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้เปิดตัวนี้ไง
อืม
ก็เลย
เปิดไม่ได้ติดเรากันนะ
ใช่
คันนี้กี่ตันนะพี่
ฮะ
คันนี้กี่ตันนะพี่
สิบสองตันสิบสองตันหก หนักนะหนักดูนะแอปหนักอยู่ยอมรับเลยว่าคันนี้หนักมาก หนักอยู่ พี่ยุทธจะมีอันนี้หรือเปล่า พี่ยุทธจะมีโฟกลิฟต์ไหมพี่ยุทธมีโฟกลิฟต์ไหมเนี่ย มีโฟกลิฟต์ไหมเนี่ย พี่ยุทธมีโฟกลิฟต์ไหม
อันนี้อันนี้ต้องดึงสวิตช์นี้ก่อนนะครับเนี่ย เนี่ย
ต้องเปิดตัวนี้ก่อนเหรอ
นี่นี่
อ๋อต้องเปิดสวิตช์ก่อน
มีออนมีออนดำ
อ๋อถ้าไม่เปิดใช้งานไม่ได้
มีรีโมทนี้นี่
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้แถวนี้ไม่ได้ใช้นะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้ใช้
อ่า
ใช้นี่ใช้แถวนี้
อ๋อ
ครับ
อ่ะดู
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวบนนี่คือ วินวิน
อ่าวินอ่าตัวบนนี่วินเดินหน้าถอยหลัง
อ่าวิน วิน ครับอันนี้อันนี้สไลด์ห่าง
สไลด์บันได
ใช่แล้วอันนี้ก็ยกขึ้นยกลง
อ๋อนี่ยกขึ้นยกลง อ๋อ โอ้ยรีโมท แก้วแก้ว
เลี้ยวออก
อ่าเอาบันไดออก โอ้ออกมาแล้วมันไอขาตั้งลงมาด้วย โอ้
มันไปบอกเลยนะ ขึ้นลงง่ายเลย นี่มันก็แรงกว่าเดิมมันไวกว่าเดิม
ไวกว่าเดิมครับลดโหลดด้วยนะแต่ก็ปกติไม่โหลด นี่ไฟท้ายนี่เราต้องเอาขึ้นเอาลงเหมือนเดิมไหม แล้วมันจะงัดเหมือนเดิมไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมทำมาแล้ว
ถ้าอ่าท่าไหนก็ทำได้
ใช่
อ่าเอาลงทีนี้ อ่า
ที่มันโหลด
อู้ลงแรงกว่าเดิม อ๋อ
แต่แต่ตอนตอนที่จะดึงห่างเขาอ่ะก่อนที่มาสุดอ่ะ
ครับ
เขี่ยเขี่ยต้องต้องยกมันขึ้นหน่อย
เพราะว่าไฟท้ายมันจะเป็นอีก
อ่า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขามันนี่เพราะมันเป็นสลิงเดี๋ยว
อ๋อสลิงมันจะขาด
เดี๋ยวสลิงมันจะขาดให้มันลอยนิดนึง
อ๋อ
นะ
ครับครับครับใช่ใช่เพราะว่าเท้าช้างเราติดพื้นเลย
เข้าใจนะ อ่าใช่
เอาอันนี้ถุงลมลงสุดหรือยังนี่พี่ยุทธ
สุดแล้ว ลงได้อีกหน่อย
อืม ปั๊บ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 
ต้องดึงเอง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ยทีนี้มันก็โหลดแล้วเนี่ยมันโหลดมันโหลดเปิดมันโหลด
ปั๊บ อ๋อแต่ก่อนมันไม่โหลด
อันนี้มันโหลด
ปั๊มมันไม่สู้
อันนี้มันโหลดแล้ว
ทีนี้วินมันก็แรงแล้ว
อ่าอันนี้ก็ขึ้น อันนี้
อันนี้ลงอ่าลง
ขึ้นลงเนี้ย ขึ้นลงนี้ไฟท้ายมันผมผมตั้งแล้วมันจะไม่เปิดเองแล้ว
ครับ
อันนี้มันเปิดแล้ว
ครับ แต่แต่ก็มีหย่อนหน่อยนะ
เอามันมันตอนลงมันย่อนนิดนึงแต่แค่แค่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อ ครับ
อันนี้ย่อนลงมาตรงเท้าช้างแค่นั้นแหละ
ครับอืม อ่า ลองปล่อยลมออกหมดเลยแอดแล้วช่างไอพี่ยุทธลองเอาบันไดออกมาดูที่ว่าไอ้เท้าช้างมันจะถึงพื้นไหม มันจะ
ต้องยกขึ้นมา
ไม่ถ้าเราถ้าเราไม่ยกล่ะเอาลงสุดเลยเออติดไหม เท้าช้างติดพื้นไหม อ๋อติด
ติดติด
ติดอืมต้องยกขึ้นหน่อย อืมก็ดีแล้วแหละมันจะได้ช่วยเนาะมันถึงจะไม่แอน
ต้องให้ติดพื้น
ไอ้ที่มันแอนนี่ดัดคืนแล้วยังพี่ยุทธ
แล้วผมก็ดาม
อ๋อดามข้างใน ปึ๊บปึ๊บ
ผมก็ต้องกลัวแล้ว
ปึ๊บ
แล้วถ้าเราจอดเสมอเหมือนผมรองบนปูนมันจะลงพอดีเลย
อืม
มันมีน้ำหนักกด
พี่ยุทธลืมไหมนี่ลืมล็อกผ้าใบให้ผมข้างบนอ่ะ เดี๋ยวไปจ่อน็อตเอา
แล้วยกขึ้นเลย
แล้วก็ลงปุ๊บตั้งพอดีนะ ทีนี้หมดปัญหาเลยทีนี้ว่ามันจะงอ หมดปัญหาเลยปกติงอ
ผมผม ผมตอนหมดแล้ว
ฮะ
ผมตอนไว้หมดแล้วเขาบอกอะ
ตอน อ๋อไม่ไม่ให้มันเกิน
ใช่ตอนไว้หมดแล้ว ดึงเข้าไปสู้ไงแล้วโหลดโหลดที่ปั๊มอย่างเดียว
อ่าโหลดที่ปั๊มอย่างเดียวแต่ไม่มีคำว่าดึงจนขาด
ครับ
ปกติถ้าเราไม่ตอนเนี่ยก็ดึงไปจน บันไดนี่ลังเข้าไปจนตัวนี้งอหมดเลยตัวยึดปลายนี่
ตอนเราไปตอนที่กระบอกข้างบน
อ๋อโอ้โห นี่นะครับ ช่างยุทธจัดให้แล้วแล้วทีนี้เวลาเราปิดล่ะเอาเอาขึ้นช่างพี่ยุทธลองเอาขึ้นดู เดี๋ยวจะลองวินคันนี้ขึ้นดู เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง
ท่านี้เหรอพี่
ใช่เอาคันนี้ขึ้นดิ แอดเอาคันนี้ขึ้นนะ ครับ ปึ๊บฟ้าปึ๊บฟ้าปึ๊บฟ้าขั้นตอนปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็เอาลง อ๋อนี่เอาขึ้นอันนี้เอาลง ปั๊บนี่คือเอา
กระบอกครับ
เดี๋ยวไฟท้ายข้างนี้มันออกหน่อยนึง ชักบันไดเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้องพักผมไม่ต้องไปแล้วครับ ถ้าผมตั้งไว้แค่นี้มันเป็นมันจะไปตั้งน็อตข้างในได้เพราะมันเป็นสปริงอยู่
อ๋อ อ๋อ
ผมใช้สปริงมันจะมันจะทำหน้าที่ไปยืดหยุ่นเงี้ย
ครับ
ไปตั้งข้างน็อตได้ผมตั้งไว้
ตั้งเอาไว้ไฟท้ายใช่ไหม
ตั้งให้มันตึงตรงนี้ก็ได้
ครับครับ อันนี้มันจะหย่อนลงมาข้างหนึ่งเนาะไม่เป็นไร เพราะเราลงสุดมันก็เลยหย่อน เนี่ย
เดี๋ยว
ตั้งได้
เราไปตั้งให้น็อตน็อตอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตั้ง
ตั้งขานี้ได้ขาไฟได้ โอเคเป็นไงแอด กินข้าวยัง ไปหาที่กินข้าวพี่ยุทธ
เนี่ย จับขึ้นเลย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาลองเลยครับจะลองขึ้นดูใจใจไม่จับดูใจเขาจะเอารถขึ้น แอดต้องไปดึงเอาวินออกมาไปดึงเอาสลิงออกมา นี่มาดูเวลาเราดึงรถขึ้นเราจะทำยังไงนะครับ มาดูกัน ของเครื่องมือก็โล่งไหมพี่ยุทธเนี่ยโล่งไหมหรือว่ามี control เดิมอยู่
ไม่มี
อ๋อ
เอาออกมาหมดแล้วไง
ออกหมดแล้ว มีแค่อะไร เอาขึ้นหลังรถก็ได้มั้งพี่ยุทธเนี่ยหลังรถคันนั้นน่ะ หลังรถแครี่อ่ะ
อันนี้เดี๋ยว
อ๋อหรือจะเอาไว้ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมก็ต้องดึงไว้เนี่ย
ครับครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเก็บ เออ อันนี้อันนี้ค่อยเก็บก็ได้ เออ มาแอดมา ขอบคุณแอดครับ แอดอุตส่าห์ทิ้งสาวขายพวงมาลัยมาโดยเฉพาะเลยนะ ปกตินี่จะไปนอนกกกันอยู่ที่ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะอะไรนะท่าอะไรนะ ท่ายาง เออปกติจะไปนอนกกกันอยู่ท่ายาง แอดดึงสลิงออกมา เออเนี่ยเราทำฟรีฟรีไม่ได้เหรอพี่ยุทธฟรีฟรีลอกได้ไหม อ่าฟรีทำให้มันดึงออกมาเลยโดยไม่ต้องกดได้ไหม
เนี่ยมันปลดตรงเนี้ยมันปลดช้า
ฮะ
เนี่ยมันปลดอย่างเงี้ย
ครับ อันปลดยาก
ปลดช้า
อ๋อเราต้องกดเอา อ่านี่ครับดูวิธีการดึงดึงสลิงออกมา ก็ต้องดึงทีละขั้นตอนครับ เหมือนเดิม พอจะใช้รีโมทได้ผมก็โอ้โหอุ่นใจไปเยอะเลย ทีแรกมานั่งกดอยู่ตรงนี้ผมกลัวสลิงฟาด เข้าหน้าเอา จริงๆอ่ะมันก็ใช้ดีอยู่นะ รถอ่ะใช้ระบบมันก็ใช้ดีอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไปคนเดียวไม่ได้พิยุทธ ถ้าเกิดว่าเรามีพวกนี้มันไปคนเดียวได้ไง เรานั่งกดอยู่บนรถได้วินอ่ะ คนตัวเองก็นั่งขับพวงมาลัยอยู่บนรถวินก็ กดมือถือเอ้ยกดรีโมทได้ แต่นี่ต้องมีคนมากดนี่ คนหนึ่งดูท้าย มันก็จะลำบากนิดนึงนะ จริงๆแล้วอ่ะ เป็นไงครับเป็นไง <laughs> มันต้องลากขนาดนี้เลยเหรอมันช้าเหรอ เดี๋ยวผมต้องไปทำฟรีฟรีฟรีวินใหม่ ต้องให้ช่างเขาทำให้มันฟรีให้ได้ ใช่ไหมพี่ยุทธมันถึงจะดึงออกมาได้เลย
ต้องให้ทำตัวล็อกไง
อ่า
ล็อกป้องไง
เป็นตัวงัดขึ้นแล้วก็ดึงให้มันออกได้ นี่ดึงสิบล้อนี่ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ดูไฟแล้ว อันนี้ที่ปัก
ลองรถวิ่งวัวไหมลองคันเหลืองไหม ลองคันเหลืองไหมเอาคันเหลืองมาวิ่งขึ้นไหม
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาสายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายผ้าพอแล้วพี่ยุทธเอาสายผ้า พอแล้ว นี่ครับ
อ่า ไปต้องถอยหลังขึ้นเนี่ย เราลงให้อ่ะ น้ำเหลือเหลือ
ผมว่าผมจะนอนนอนอยู่แถวโคราชดิ นี่ครับเอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมถามพี่ยุทธว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่ยุทธบอกว่า ไม่เป็นไรน้องขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับ
ครับ
นี่แหละ ใจถึงพึ่งได้ของแท้นะครับพี่ยุทธ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นี่นะครับ นี่คืออู่ระดับประเทศ นะ จริงๆ ทีนี้หลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ ก็ขอให้รู้ว่ามันเป็นเพราะ อ่าคันนี้เป็นคันแรกนะพี่ยุทธเนาะเป็นคันแรกเรายังไม่ลองผิดลองถูกเลย แล้วทีเนี้ยตอนนั้นก็บอกพี่ยุทธว่าจะเอาไปขนสิบล้อ เราก็ดันเอาไปขึ้นแมคโคร <laughs> ทีนี้พี่ยุทธบอกว่าเอามึงลองดูสิทำให้ใหม่ขนาดนี้ ดามตรงนี้ด้วยใช่ไหมพี่ยุทธ
ครับตามไล่ไล่ดามหมดเลย
ดามลงไปข้างข้างล่าง
ดามข้างด้วย
นะ กลับไปได้ลองแน่ครับไอ้หลง ไปแอด เลิกบ่นได้แล้วเองอ่ะบ่นอะไรเยอะแยะมุมมัมมุมมัมอยู่พูดดังๆได้ไหม
ถามอยู่ถามอยู่
เราก็แบบเออพูดแบบเบาๆไง
ไม่ถาม
ฮะ
เออเดี๋ยวไปรบกวนเออ
อยู่ว่า ขอเมียอยู่คนนึงแกว่า
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวหูชายวันนั้นมันไปเห็นรูปที่ว่าไปถ่ายนั่นน่ะโอ้โห
สาววันนั้นน่ะ สาวที่ท่ายางนั่นเหรอ เองโดนไหม
โดนบ่น
เออ
แต่ว่าอยู่
ก็เองเป็นคนพาเข้าไปอ่ะ ท่ายางอ่ะที่เด็ดท่ายางเองเป็นคนพาไปเองก็ต้องรับผิดชอบสิ ที่เด็ดท่ายางแอปเป็นคนพาไปครับ ไปหาที่กินข้าวกัน พาแอปไปกินข้าว ยุดว่าไปเหรอ
บอกอี
บอกเลยเราบ่ได้เฮ็ด ไอ้อันยังหลายดอกเราก็เฮ็ดตัว ตัวนี้ตัวนั้นใน
เอาอันนี้มันยกขึ้นไปน้ำสิ
ฮะ
ถ้าเราคืนเราไม่ เดี๋ยวมันสิ
เออขันลมมันลงสุดแล้วมันก็ขึ้นเองอัตโนมัติใช้ได้เหมือนเดิมถุงลม โอเคครับเราก็จะจบคลิปแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ ไปแอดไปหาที่กินข้าวกันเราไป เนี่ยแถวๆเนี่ยมีไหมร้านกับข้าว